ค่ะเดี๋ยวแม่เคจิจะมาให้ดูทีละโซนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเป็นมะขามจากเพชรบูรณ์นะคะ มะขามแช่อิ่มสิบเอ็ดเหรอ คัตตาโมโนโมอารุดิโชแล้วก็อันนี้เป็นนี่ดักแด้นะคะ ตัวไหม ส่วนอันนี้ให้ทายค่ะทุกคน อันนี้คืออะไรคะ มีใครทราบบ้าง แม่เคจิก็เลยยกปี๊บมาเลยนะคะ นี่สวัสดีค่ะ Keiji Home นะคะ ตอนนี้พวกเราก็กลับมาถึงที่บ้านที่ญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้แม่เคจิจะมาทำคลิปเปิดกระเป๋านะคะ ว่าเราเอาอะไรมาจากที่ไทยบ้าง ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของที่แม่เคจิเอามาทานเองนะคะ ไม่ใช่ของฝากหรือว่า pre-order ใดๆนะคะ ทานคนเดียวนะคะ ค่ะเดี๋ยววันนี้จะให้ป๊าป๊าช่วยถือกล้องให้นะคะ เพราะว่าแม่เคจิไม่ค่อยสบายนะคะ กลับมาถึงก็ปวดปวดท้องแต่เมื่อวานนะคะ เป็นรอบเดือน จะเอามาให้ชมกันนะคะว่าค้นอะไรมาจากที่ไทยบ้าง เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของแบบคร่าวๆนะคะ โต๊ะแรกก็คือโซนนี้ค่ะ แล้วก็มีในกระเป๋านี้อีกหนึ่งนะคะ แล้วก็มีโซนนี้อีกหนึ่งค่ะ เดี๋ยวแม่เคจิจะมาให้ดูทีละโซนนะคะ อันแรกก็จะเป็นมาม่านะคะ มาม่าควิกนะคะที่ญี่ปุ่นไม่ไม่มีขาย แต่ว่าถ้ารสต้มยำที่ญี่ปุ่นอร่อยกว่าของไทยนะคะ ก็เลยอ่าไม่ได้ซื้อมาค่ะ นี่มาม่าหนึ่งแพ็คนะคะ แล้วก็นี่มาม่าท่าสยามก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นหมี่น้ำตกท่าสยามนะคะทุกคน ยี่สิบสามห่อนะคะ ทั้งหมดนี้ ก็คือพี่บีฝากซื้อด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นช้อนส้อมนะคะ <laughs> เห็นที่ไทยถูกนะคะป๊าป๊าก็เลยซื้อมาที่รอมะละกอนะคะ อันนี้ดูแข็งแรงหน่อย น่าจะใช้ได้นานนะคะ ซื้อมาอันละร้อยกว่าบาท แล้วก็ช้อนแบบไทยๆนะคะ เอาไว้ทานต้มยำนะคะ ต้มยำกุ้ง แล้วก็มีโซนนี้ด้วยนะคะป๊าป๊ามาวางไว้ตรงนี้ อันนี้เป็นใบมะกรูดนะคะ คุณยายเคจิก็คือแพ็คให้แบบนี้เลยนะคะ เรียงเป็นใบสวยงามแบบนี้เลย จริงๆเนี่ยเก็บมาแบบสดๆ โอ้ย <laughs> โทษนะจริงๆเนี่ยเก็บมาแบบสดๆนะคะ แต่ว่าเอาใส่กระเป๋าไว้สองวัน ก็กลายเป็นสีนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเอาใส่แช่ช่องฟรีซไว้เลยค่ะ แล้วก็นี้เป็นมะขามจากเพชรบูรณ์นะคะ มะขามแช่อิ่ม มะขามแช่อิ่มหนึ่งกิโลกรัมนะคะ ดีนะคะที่แม่เคจิซ้อนมาหลายถุงนะคะ ถุงข้างในแตกนะคะ น้ำออกมาเต็มเลย อันนี้ไว้ตั้งไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็มาต่อโซนนี้นะคะ โซนนี้ ก็จะมีอันแรกนะคะ เป็นเสื้อ อันนี้คุณตาสั่งมาให้ป๊าป๊านะคะ เป็นเสื้อยืด ใส่สบายมากๆ อันนี้ป๊าป๊าชอบมากนะคะ สั่งมาทั้งหมดสิบสามตัว กี่ตัวป๊าป๊า เจเบอร์นั่นไหม เพิ่งมานับ <laughs> แค่เสื้อป๊าป๊าก็เป็นกิโลแล้วนะคะ สิบเอ็ดเหรอ สิบเอ็ดเหรอ使ったものもあるでしょほらค่ะ นี่ไงสิบสอง อืม <laughs> อันนี้คุณตาสั่งมาให้นะคะ พอแล้ว <laughs> ต่อไปได้เลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรองเท้าสลีปนะคะ ของนารยาแม่เคจิจะซื้อมาฝากเพื่อนที่ทำงาน แล้วก็อันนี้ก็เป็นกระเป๋านารยาค่ะ ซื้อมาฝากเพื่อนเหมือนกัน อันนี้น่าจะเป็นเซตเดียวกัน ส่วนอันนี้จะเป็นกระเป๋าเอาเป็นของฝากให้ครูประจำชั้นเคจินะคะ เอามานี่ <laughs> จูได้ อันนี้นะคะ เป็นกระเป๋าน่ารักคล้ายๆกับตรงนี้นะคะ นี่ รูปช้างอันนี้เป็นคอลเลกชันใหม่นะคะ ก็เลยเลือกซื้อลายนี้มา ก็มีความเป็นไทยเพราะว่ามีช้าง อ่า ไปเดินอีเกียมาค่ะ ไปเดินอีเกียที่ เอ็มสเฟีย นะคะ ได้ที่ตั้งโทรศัพท์ นี่ป๊าป๊าซื้อมาทั้งหมดสี่อันนะคะ อันละสามสิบเก้าบาทถูกมาก ใช้งานอยู่นี่นะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ อืม ยกกันเนี่ย ก็ยาดมโป๊ยเซียนนะคะ เดี๋ยวแม่เคจิจะเอาไว้ให้เป็นของฝากเพื่อนๆนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นนี่ดักแด้นะคะ ตัวไหม ตัวไหมทอดนะคะ คุณยายคั่วไม่ได้ทอดนะคั่วนะคะ แล้วก็แพ็คมาให้แบบนี้ เดี๋ยวแม่เคจิจะแช่ตู้เย็น พอจะทานก็จะเอาไปอุ่นนะคะ แล้วก็มีน้ำพริกปลาร้านะคะ น้ำพริกปลาร้าฝีมือคุณยายสองกิโลค่ะ น้ำพริกปลาร้า ฮิโรกิกินไหม <laughs> ผู้ช่วยนะคะ ช่วยป่วน นี่นะคะ มีกี่ถุงอ่ะ สี่ถุงนะคะ ทั้งหมดสองกิโล ส่วนอันนี้ให้ทายค่ะทุกคน อันนี้คืออะไรคะ มีใครทราบบ้าง นี่ นี่ให้ดูใกล้ๆ อันนี้ก็คือเป็นหน่อไม้นะคะ หน่อไม้ที่เขาเผา แล้วก็นำมาตากแห้งค่ะ คุณยายเอามาตากแห้งให้นะคะ นี่พอเราจะทานก็เอาไปแช่ในน้ำร้อนน้ำอุ่นนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแบบฟูพองขึ้นมาเป็นเนื้อหน่อไม้ที่แบบอวบอิ่มนะคะ น่าทานเหมือนเดิม คุณยายเอามาให้น่าจะครึ่งกิโลนะคะ มีทั้งหมดสองถุง เนี่ยพอพองออกมาก็น่าจะได้สักสองกิโลค่ะโคเรอิโกดะเกะ อ๋อ
あ、かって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 。
นี่อยู่ในนี้อีกนะคะ นี่อยู่ในนี้อีกสองถุงนะคะ ทั้งหมดน่าจะครึ่งกิโลได้ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นขนมนะคะ ไส้สับปะรด นี่ อันนี้ของแม่เคจินะคะ ซื้อมาสองกระปุก ส่วนนี้ก็จะเป็นพอนสแตนนะคะ เป็นยาแก้ปวดท้องประจำเดือนของแม่เคจิ แต่ว่าก็สามารถทานได้ถ้ามีอาการปวดหลัง ปวดหลังปวดศีรษะมีไข้นะคะ เพราะว่าเป็นยากลุ่ม เอ็นเซด สามารถทานก็คือใช้ได้เหมือน เอ็นเซด ทั่วไป แต่ก็คือจะแก้ปวดท้องประจำเดือนได้ดีกว่าตัวอื่นนะคะ นี่มีทั้งหมดสิบแผงนะคะ แล้วก็อันนี้คือยาหม่องตาเสือนะคะ อันเล็ก เดี๋ยวจะให้ป๊าป๊าเขา อ่า ป๊าป๊าเขาจะเอาไปเป็นของฝากให้เพื่อนที่ทำงานนะคะ ซื้อมาห้าอัน แล้วก็มีชาตรามือนะคะ ชาตรามือ อันนี้สำหรับชงชาซีลอน แม่เคจิชอบชา อ่า ชา ชาซีลอนมากๆเลยนะคะ ก็คือตั้งแต่ที่สมัยเรียนมหาลัยก็คือจะดื่มทุกวันเลยค่ะ พอดีไปเจอมาก็เอามาลองชงเองดูนะคะ แล้วก็มีชาตรามืออีก อันนี้เป็นชาไทยค่ะ นี่เอามาหนึ่งกระป๋อง ส่วนนี้เป็นยาสีฟันนะคะ ยาสีฟันบ้านแม่เคจิก็จะใช้ยาสีฟันจากไทยยี่ห้อ Fresh Mint ค่ะ แล้วนี่ก็คือจะใช้สำหรับหนึ่งปีนะคะ น่าจะเนี่ยสองหลอดก็ได้ประมาณเกือบสามเดือนค่ะ ใช้นิดเดียวนะคะ บีบออกมานิดเดียวก็คือหอมสดชื่น ปากสะอาดมากๆค่ะ <laughs> ส่วนนี้เป็นถุงยานะคะ ถุงยาของฝากจากไทยจากโรงพยาบาลมิชชั่นกรุงเทพนะคะ เคจิเขาท้องเสีย โอ้ แล้วก็อันนี้เขียงค่ะทุกคน เขียง นี่เขียงสิบบาท ไปเดินตลาดนัดมา อุ้ย ลาขึ้นน่ะ คาบิ
แล้ว
<laughs> คาบิ
แล้วไปไทยชั้นสอง
ไปไหน
ベランダ外หน้ากัน
ไป
อ่า
ลาขึ้น น่าจะชื้นจัดนะคะ <laughs> ไป แล้วก็ซื้อแมสมานะคะ แมสเด็กน้อย เอาไว้ให้เคจิใส่ช่วงหน้าหนาว ส่วนนี้เป็นทุเรียนทอดกรอบนะคะ อันนี้ซื้อมาจากพิษณุโลก ถุงละสองร้อยเองค่ะ ราคาถูกมาก ถ้าไปซื้อที่อื่นก็สามร้อยเก้าสิบนะคะ ส่วนนี่เป็นเขาเรียกอะไรนะ ชาไข่มุกนะคะ เอามาต้มเอง เพราะว่าเคจิชอบมากๆนะคะ ซื้อมาสองกิโล อยู่ไหนอีกถุงไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆถ่ายไป ส่วนอันนี้ก็คือกะทิกล่องนะคะ เอามาแค่นี้ค่ะ ไม่รู้ว่าจะทำเมนูอะไร ปกติก็ไม่ใช่ ไม่ค่อยใช้กะทินะคะ อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้ใช้ไปแล้วนะคะ ไหมขัดฟัน แล้วก็มีสเปรย์พ่น อ่า น้ำเกลือพ่นจมูกของเคจินะคะ เขาเวลาเขามีน้ำมูกแข็งๆเนี่ยค่ะ เอาออกยาก เขาชอบเจ็บ แม่เคจิก็จะพ่นน้ำเกลือนะคะ ให้ อ่า ขี้มูกเขาอ่อนตัวลงก่อน แล้วก็ค่อยเช็ดออกนะคะ ใช้ดีมากๆ ส่วนนี้ก็จะเป็นซีเรียลกล่องจิ๋วๆจากไทยนะคะ อืม อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เคจิซื้อไป เคจิซื้อจากญี่ปุ่นจะเอาไปทานที่บ้านนะคะ แต่ก็ไม่ได้ทาน เอากลับมาเหมือนเดิม ส่วนอันนี้เป็นเมล็ดทานตะวันอบเกลือนะคะ มาต่อกระเป๋านี้นะคะ กระเป๋านี้ก็จะมีนี่ชาไข่มุกนะคะ เม็ด เม็ดมุกอีกหนึ่งถุงอยู่ตรงนี้ แล้วก็หลอดชาไข่มุกซื้อมาด้วยนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าสิบหรือยี่สิบบาทเนี่ยค่ะ ถูกมาก แล้วก็รสดีนะคะ ต้มผัดแกงทอด รสดี เอามาหนึ่งกิโลนะคะ แล้วก็มีขนมเบนโตะ เบนโตะรสเผ็ดนะคะ ซื้อมาซองละสามสิบบาท ที่ญี่ปุ่นแพงนะคะ ซื้อมาจากที่ไทยเลย แล้วก็อันนี้เป็นสาหร่ายรสเผ็ดนะคะ ก็ไม่รู้ว่าทำไมซื้อมาแค่ซองเดียวนะคะ ขนมแม่เคจิ แล้วก็เจออีกแล้วนะคะทุกคน เจอเสื้อป๊าป๊าอีกแล้วอ่ะ นี่ป๊าป๊า เสื้อป๊าป๊า สามอีกสามตัว เสื้อป๊าป๊าอีกสามตัว
はい。
ส่วนนี้จะเป็นน้ำปลาร้านะคะ อันนี้ของตำมั่ว อันนี้ของไม้นะคะ นี่สองขวด แล้วก็มีน้ำปลาร้าของพิมพิพาย นี่ อีกสามขวดนะคะ น้ำมะขามเปียก ซื้อแบบนี้เลย สามขวด น้ำจิ้มไก่ตาแม่ประนอมนะคะ อู้ อันนี้น้ำจิ้มสุกี้ตาพันท้ายนรสิงห์ ต่อมาก็จะเป็นซอสหอยนางรมนะคะ ตราสามแม่ครัว แล้วก็น้ำปลาตาคนแบกกุ้งนะคะ น่าจะซื้อมานี่สองขวดนะคะ ที่ญี่ปุ่นก็มีค่ะ แต่ไหนๆไปแล้วกระเป๋าเราว่างนะคะ ก็เลยซื้อมา อันนี้คืออะไร อันนี้ซีอิ๊วขาวนะคะ ตราเด็กสมบูรณ์ เคจิเขาชอบทานไข่เจียวค่ะ เวลาทอดก็จะใช้อันนี้นะคะ ไม่ใช้น้ำปลา เพราะว่าจะมีกลิ่นค่ะ เวลาเราทอดของ ก็จะใช้พวกซอสแทนนะคะ มีนี่ด้วย แป้งพรนะคะ เอ้า เจอนี้อีกอันหนึ่งนะคะ หลอดชาไข่มุก แล้วก็ครีมกันแดดนะคะ ของมิคุ อันนี้แม่เคจิก็ขายอยู่นะคะ เป็นครีมกันแดดที่ขายในไทย แต่ว่าเขาผลิตจากญี่ปุ่นนะคะทุกคน โรงงานอยู่ที่โอซาก้า ก็คือจะเป็นเนื้อคล้ายๆกับ อ่า อเนซ่านะคะ แต่แม่เคจิชอบอันนี้เพราะว่าเขาไม่มีน้ำหอม อุ้ย นี่ค่ะ แม่เคจิก็ไปค้นมาทั้งหมด แปด ชิ้นนะคะ แล้วก็มีสินค้าตัวใหม่แถมมาให้เราลองทานด้วย นี่แม่เคจิใช้กันแดดตัวนี้นะคะ หรือว่าถ้าตัวนี้หมดซื้อไม่ได้นะคะ ค่าส่งแพงแม่เคจิก็จะใช้อเนซ่าค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นครีมทาผิวของวัสลีนนะคะ อันนี้ซื้อมาเพราะว่าโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ถูกดีก็เลยซื้อมาใช้ อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดทานตะวันนะคะ ที่แบบแกะแล้ว พี่ชายชอบค่ะ คุณลุงเคจิเขาชอบนะคะ ก็เลยซื้อมาฝาก แล้วก็พวกพริกแกงนะคะ อันนี้เป็นพริกแกงเผ็ด แล้วก็จะมีผง คั่วกลิ้งนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นผักกาดดองเค็มหวานเอาไว้ทานกับข้าวต้มนะคะ ข้าวต้มตอนเช้ารสนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ ของโรซ่า อันนี้เป็นแป้งเย็นของป๊าป๊านะคะ ป๊าป๊านี่หงซามุยเขาหนู
そうだよ。
ป๊าป๊าป๊าซื้อแป้งเย็นมาใช้ที่ญี่ปุ่นหน้าหนาว ก็คือตอนซื้ออะที่ไทยมันร้อนไง เอ้า ป๊าป๊าあとはちかげつぐらい待っててรอ รออีกแปดเดือนเนี่ยจะได้ใช้ละ ส่วนอันนี้จะเป็นเมล็ดฟักทองกับเมล็ดทานตะวันอบน้ำผึ้งนะคะ อันนี้อบเกลือ น่าจะอบเกลือ ก็จะมาฝากพี่ชายนะคะ อันนี้กะปินะคะ ตราช่าง ซื้อมาสองกระปุก กระปุกละ อ่า ใช้ได้ประมาณ สามสี่ เดือนนะคะ อันนี้เป็นกระเทียมเจียวนะคะ ที่เขาเจียวมาแล้ว เอาไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวข้าวต้มนะคะ ส่วนอันนี้เป็นพริกป่น พริกป่นคุณยายก็ซื้อมาให้ น่าจะสองกิโลนะคะ ซื้อเต็มที่เลยนะคะ เดี๋ยวแบ่งไปให้พี่บีด้วย แล้วก็อันนี้เป็นพริกแห้งนะคะ พริกแห้งก็ได้มาประมาณสองกิโล อันนี้ก็จะเป็นผงหมักไก่ ไก่ย่างนะคะ หมูไก่ย่างหมูย่างน่าจะได้หมด แล้วก็มีกระเทียมเจียวอีกห่อหนึ่งนะคะ อยู่ด้านใน แล้วก็อันนี้นะคะ พี่บีบอกว่าอยากทานขนมปังหนึ่งปี๊บ แล้วฝากตังแม่เคจิไปเยอะมาก แม่เคจิก็เลยยกปี๊บมาเลยนะคะ นี่ ปี๊บ หนึ่งจุดห้ากิโลนะคะ เดี๋ยวไปให้พี่บีนะคะ แล้วก็นี่ไฮไลท์นะคะทุกคน ครกนะคะ เอาครกมาสองอัน เป็นครกที่แบบไม่ได้ใหญ่มาก เป็นไซส์กลางนะคะ ก็เลยใส่กระเป๋าแม่เคจิมาได้แบบนี้เลย นี่มีใส่อีกสอง แบบนี้เลยนะคะ คือเขาสูง สูงไม่มากนะคะ ใส่กระเป๋าเดินทางมาได้สบาย แม่เคจิก็มาสองเซต พี่บีฝากซื้อหนึ่งเซตนะคะ นี่ครกพร้อมสากนะคะ ไว้ทำส้มตำ ก็หนักเอาเรื่องเหมือนกันนะคะ น่าจะครึ่งกิโลได้อยู่ กระเป๋านี้ก็หมดแล้วนะคะ ส่วนอันนี้ของฝากคุณปู่นะคะ เป็นหมอน หมอน เขาเรียกหมอนอะไร หมอนสี่เหลี่ยมนะคะ น่าจะหนุนสบาย คุณปู่ชอบนอนหมอน เอ่อ แข็งๆแบบนี้ค่ะ นี่ได้สองใบนะคะ สลับกันนอนให้สบายเลยค่ะ นี่นะคะ ของฝากน่ารักมากๆเลย เพื่อนแม่เคจิที่ทำงานเขาชอบอันนี้ค่ะ ชอบมะม่วงจังนะคะ ชอบ character นี้มาก ก็เลยซื้อมาฝากเขาค่ะ แต่เขาก็ทำน่ารักจริงๆนะคะ นี่ นี่ทองแผ่นนะคะ แล้วก็มีทองม้วนด้วย กล่องละสองร้อยสี่สิบบาท ซื้อห้าแถมหนึ่งนะคะ แม่เคจิก็ซื้อมาห้ากล่อง แล้วก็ตัวแถมอ่ะ ครั้งแรกแม่เคจิก็นึกว่าเขาจะแถมแบบนี้ แต่เขาไม่ได้แถมค่ะทุกคน เขาแถมแบบธรรมดา แม่เคจิก็เลยซื้อ ไหนๆหยิบมาแล้วนะคะ ก็เลยซื้อมาเลย อันนี้ตัวที่เขาแถมค่ะ เป็นทองม้วนนะคะ ห่อเขาทำกล่องสวยงามนะคะ เป็นของฝากได้ สวยมากๆ อันนี้ป๊าป๊าบอกว่าอร่อยนะคะ ป๊าป๊าไปชิมแล้วก็ซื้อมาทานอีก แล้วก็ อันนี้มะพร้าว เนื้อมะพร้าวอบกรอบนะคะ ป๊าป๊าน่าจะเอาไว้ไปให้เพื่อนที่ทำงาน นี่ ของฝากก็จะมีประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ของฝากก็จะเต็มบ้านแบบนี้เลยนะคะ นี่เราถ่ายคลิปเสร็จแล้วนะคะ เปิดกระเป๋าเสร็จเรียบร้อย ต่อไปก็จะเก็บแล้วค่ะทุกคน เตรียมทำอาหารเย็นนะคะ คุณปู่วันนี้อยากจะทานไก่ทอดนะคะ คุณปู่บอกฝันเห็นไก่ทอดแล้วนะคะ ก็เลยจะมาทำไก่ทอดกัน สำหรับคลิปนี้ก็จะมาแบบง่ายๆเรียวๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวขอตัวเก็บของก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่เคจิก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็คือจะเป็นต่อไปก็จะเป็นคลิปชีวิตในญี่ปุ่นแล้วค่ะ คลิปที่ไทยก็จะเกี่ยวกับไทยก็จะหมดแค่นี้แล้วนะคะ ค่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย